สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นครับมื้อนี้นะครับ <coughs> กำลังมองหาพิณไว้ถ้าใส่ไว้ถ้าฝึกนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่อยากได้ไป ยาวอยากได้ไปฝึกหรือว่าใส่ในห้องบันทึกเสียงนะครับ ใส่แต่งเพลงใส่นะครับเล่นในโอกาสต่างๆก็ดีคือกันนะครับเนาะอันนี้เป็นพิณโปร่งนะครับเป็นพิณโปร่ง ยี่ห้อรุ่นAPW นะครับเนาะเป็นไม้ขนุนครับ body ไม้ขนุนนะครับปลาหลังก็ไม้ขนุนครับ นะครับคอจะเป็นไม้เมเปิลนะครับกับ fingerboard นะครับอันเดียวกันนะครับเนาะ หัวนาคนะครับ CNC สวยงาม นะครับเนาะแล้วก็ ลูกบิดนะครับลูกบิดจะเป็น ลูกบิดสีเงินนะครับในหอยซ้ายกับสีเงินนะครับทั้งหลังกับสีเงินครับผม นะครับ face นิกเกิลครับ face นิกเกิลสีสวยนะครับเนาะ นะครับอันนี้ ทีมงานผู้เฮ็ดนะครับเนาะกับทีมงานครูเบียร์นะครับได้จัดสรร ให้ตามสั่งนะครับเนาะเป็นแบรนด์ APW ของกระผมเองนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเอามาฟังเสียงยาวได้บอนะครับยาวได้คือกันนะครับ นะครับสนใจติดต่อได้นะครับ LINE ID ผมกะนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์กับ087นะครับ932 2717 087 932 2717นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านบ่ว่าสิสั่งสื่อแบบใดดีหรือว่าฝึกหัดแบบใดนะครับถามทีมงานนะครับมีการแนะนำนะครับตลอดชีพนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านหลายๆ ที่อุดหนุนสินค้ามาขอบคุณครับ